ครับผมสำหรับสื่อชิ้นนี้นะครับก็จะเป็นบิงโกนะครับการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้และผันกลับไม่ได้นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด2เรื่องนะครับเรื่องละ20แผ่นนะครับตัวบัตรภาพนี้ตัวแผ่นกระดานนี้นะครับมี20แผ่นก็ปริ้นปกติครับคุณครูครับ ใน1แผ่น A4 เราก็จะได้2แผ่นแบบนี้ นะครับเราก็ปริ้นมาตัดขอบขาวปกติเลยนะครับจากนั้นก็ทำการเคลือบแข็งนะครับ เคลือบแข็งก็จะได้ลักษณะครึ่ง A4 ประมาณนี้นะครับผมจากนั้นตัวบัตรภาพนะครับหรือบัตรสลากเราเนี่ยนะครับก็เป็นการปริ้นหน้าหลังนะครับเป็นการปริ้นหน้าหลังนะครับ เป็นการปริ้นหน้าหลังได้เลยนะครับ คือพิมพ์ทั้งสองด้านพิมพ์ทั้งสองหน้าหรือการปริ้นหน้าหลังนั่นเองนะครับปริ้นเสร็จคุณครูก็ทำการตัดตามขอบนะครับตัดตามขอบ เมื่อตัดเสร็จก็ทำการเคลือบแข็งนะครับหรือคุณครูจะปริ้นเฉพาะด้านนี้ก็ได้นะครับด้านที่เป็นบัตรภาพหากไม่ต้องการตัวหน้าปกฝั่งนี้นะครับก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็แล้วแต่คุณครูสะดวกนะครับ